ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับเจอปัญหาฉีดพ่นปุ๋ยยาไปแล้วไม่ได้ผลเจอฝนชะล้างเจอลมพัดร่วงหล่นหมดนะครับเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับดูดซึมไวได้ดีมากๆนะครับเกาะติดแน่นป้องกันลมหรือฝนชะล้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบ ประสิทธิภาพของสารจับใบซูเปอร์ฟาสต์ในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเท่านั้นครับผมในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับเจอปัญหาฉีดพ่นปุ๋ยยาไปแล้วไม่ได้ผลเจอฝนชะล้างเจอลมพัดร่วงหล่นหมดนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบครับว่าซูเปอร์ฟาสต์ขวดนี้จะเร่งการดูดซึมช่วยให้ปุ๋ยยาต่างๆครับดูดซึมไวภายใน สองถึงสาม นาทีหรือไม่มาดูกันเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวใบมันสำปะหลังนี่นะครับ โอเคเราจะมาจับเวลากันนะครับว่า ตัวซูเปอร์ฟาสต์ขวดนี้นะครับจะสามารถเร่งการดูดซึมได้ดีขนาดไหนนะครับ มาฉีดเลยนะครับ โอเคกดเริ่มเลยนะครับ โอเค นี่ครับ ช่วงนี้นะครับสำคัญมากนะครับพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืชยาต่างๆนะครับยากำจัดวัชพืช แล้วไม่ได้ผลนะครับหญ้ายังเขียวอยู่แสดงว่า ยาเหล่านั้นนะครับไม่ได้ถูกดูดซึมเข้าไปในใบพืช เพราะสารจับใบที่คุณใช้นะครับอาจจะผสมแอลกอฮอล์ทำให้เมื่อฉีดพ่นลงไปแล้วนะครับ จะเป็นการระเหยนะครับจะไม่ใช่การดูดซึมไวเข้าใบนะครับผม อ่าตอนนี้สามสิบวินะครับดู แล้วประสิทธิภาพของซูเปอร์ฟาสต์ตัวนี้นะครับไม่ใช่เร่งการดูดซึมอย่างเดียวนะครับยังมีในเรื่องของการแพร่กระจายให้ทั่วใบนะครับเมื่อกี้เราฉีดไปนิดเดียวนะแต่ดูครับ แพร่กระจายทั่วใบแล้วเห็นไหมครับนี่ แล้วลองอ่ะเดี๋ยวน้องลองสะบัดนี่และยังช่วยการเกาะติดได้ดีมากๆนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยเวลาเจอลมแรงๆเพราะว่าพายุฝนเนี่ยมันจะมาพร้อมลมอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ตัวนี้จะช่วยป้องกันการหลุดร่วงของยาด้วยครับโอเคตอนนี้หนึ่งนาทีแล้ว นี่เอาละอ้าวแห้งดูดซึมมาเข้าไปแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาที สามไม่ถึงสามสิบวินะครับหนึ่งนาทีครึ่งดูดูใบครับ นี่กล้องซูมเลยเห็นไหมการดูดซึมไวอันนี้นะครับไม่ใช่การระเหยของแอลกอฮอล์นะครับเพราะซูเปอร์ฟาสต์ขวดนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมแน่นอนครับผม ผมขอหยุดเวลาไว้ที่สองนาทีเลยครับดูกล้องซูมเลยครับเห็นไหม ว่ามันแพร่กระจายและดูดซึมไวได้ดีมากๆนะครับทั่วใบแล้วก็ดูดซึมเข้าใบทุกใบแล้วนะครับตอนนี้ เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ ยืนยันได้เลยครับว่าสารจับใบซุปเปอร์ฟาสต์ขวดนี้นะครับเร่งการดูดซึมภายใน สองถึงสาม นาทีแน่นอนและยังช่วยให้ยาต่างๆนะครับแพร่กระจายได้ทั่วทั้งใบ เกาะติดแน่นป้องกันลมหรือฝนชะล้างนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับซุปเปอร์ฟาสต์หนึ่งลิตร ผสมน้ำได้ถึง สี่พัน ลิตรนะครับ ฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืช ยากำจัดวัชพืช ยากำจัดแมลงนะครับ ผสมตัวนี้เข้าไปเร่งการดูดซึมได้แน่นอนครับ จากปกติ หนึ่ง ลิตร หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ครับเอาไปเลยเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น จะส่งฟรีทุกออเดอร์ครับ พิเศษครับ ห้า ขวด ห้า ลิตร แปดร้อยสิบแปด บาท จากปกติ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์ครับ จำกัดเพียง ห้าสิบ ชุดเท่านั้น ท่านใดสนใจทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ